เจ้าคือทายดีแต่ขอแลกสองเหรียญเนี่ย เหรียญ 10 นี่
มันบ่มีซั่นแหล้ว มันบ่มี แต่ข้อยก็สิหาอยู่
เป็นตากล้องบ่มีบ่
ได้รับคำสั่งจากพระมาลัย จากสวรรค์
ข้อยก็สิหาอยู่
เนาะ
หาให้ลาวแหน่
เพิ่นสิออกบิณฑบาตญาติโยม มาบ้านคำประกูด บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่น
เนี่ยแต่ข้อยก็สิหา
ผู้ชีผ้าขาวนี่
มันก็ได้ 3 บาทเนี่ย
เอาบาทเดียวก็ได้ แบ่งกันไป
วันนั้นข้อยได้สี่
ผู้ละบาทก็ได้
บ่
ออกก่อน อวยพรให้
เพิ่นสิให้ตาผ้าขาวย่างออกก่อน ผู้ละบาทก็ได้ 2 บาทก็ได้ แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นบอก
ใส่หายไป แล้วรอบแรก
ย่างออกก่อนพระเด้
เตรียมเงิน คืออาตมาว่าอย่าให้ต่ำกว่า 4 บาท พระสามรูป ชีผ้าขาว
แต่ข้อยบ่มีเหรียญบาท มีเหรียญ 5 ข้อยก็
เพิ่นสิบิณก่อนก็ใส่ให้เพิ่นซะ อย่าเสียเงินสลึง บ่แม่นตักบาตรร้อย ที่ไล่
ว่ามันหาง่ายเด้อ
หลุด 1 บาท รวมแล้ว 4 บาทนี่ก็บ่ให้ลำบากหนักใจ หลายกว่านั้นบ่เป็นหยังเด้อ หลายกว่านั้นบ่เป็นหยัง แต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่า 1 บาท
สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล
ก็ชีผ้าขาว
มาถ่ายเอาอัน มื้อนี้เป็นวันตักบาตรเทโวเด้เนาะ ตักบาตรเทโวพี่น้องจ๋า ผู้ข้าบ่คล่องปานใด สะลึมสะลือจังใด
สามรูปที่ออกเดิน
เด้อ ผุ้นแม่ออกตั้งไล่ใส่ โอ้ นั่งไล่ใส่ <laughs> ตั้งว่าแม่นห่อข้าว หลงทีบ
อาหารแห้ง
ยายปึ่ง ชาแนลหลงทีบตัวนี้
เป็นหยังแล้วแต่ละแนวบ่เปียกเนาะ รอบสามจังใส่ข้าวเหนียวข้าวนึ่งเพื่อสิได้
ตักบาตรเทโวรอบปีพี่น้อง รอบปีต้องตักเทื่อหนึ่งพี่น้อง ออกพรรษาแล้ว
เพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆ เนาะ
เอาไว้จังใด
มาจากช่อง 7
ยาคูเพิ่นย่างรอบทางในแม่นบ่
ตากล้อง
เพิ่นนั่นแหละสิย่าง
ตากล้องมาจากช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9
เยี่ยมเลยเนาะ ข้างนอกเนี่ยมันงามค่ะ ผุนได้หลายอยู่เนาะ
คือได้ดี คือได้แนวมาถ่ายดีแท้
ถ่ายซุมื้อนี่ก็
ถ่ายรูปได้หลายปานใดแล้ว
พระมาลัย
ได้หลายแล้ว หลาย
ปาน เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นให้พระอุไรมาแทน
ถ่ายรูปก็ได้แต่รูปนี่แหละ
พระมาลัยเพิ่นติดกิจนิมนต์ตัว เพิ่นให้แต่งพระอุไรมาแทน
อยากให้ประเทศนอกประเทศในเพิ่นฮู้ ประเทศไทยทั่วโลกเนาะ ผู้ใดเบิ่ง เพิ่นเห็น
ข้าแต่เก็บแต่ตัว
ประเพณีของเฮาอีสาน เอาไปตั้งใส่
ดี เลยบ่ทัน อยู่ดีมีแฮง ให้เห็นหน้ากันอีก 50 ปีก็เห็นหน้าเบิดทุกคนคือเก่า สิพาเฮ็ดพระมาลัยงาม เฮ็ดอยู่บ้านเที่ยงนะ เรียนปีกายนี่ โอ้ย ยังว่าวันที่เจ็ด เนี่ยบ่เคยดอก ตำหนิเขาเจ้าบ่ได้ เฮ็ดตัวบักใหญ่สูง 8 ศอก เนี่ยไม้ไผ่ ไม้ไผ่ลำหนึ่งบ่ได้ศอก ว่าเด็กน้อยมาเห็นแล้ว โอ้ย พระผูกคอตายว่าซั่นเนี่ย บ่เคยเห็น
ไอ้พ่อมันคนไทยนะนะ ไทยเอาบักดา แม่นใส่บาตร
โอ้ อันนี้มีคนนิยมแม่นทั้งหลาย นี่เดี๋ยวก็ว่าก่อนเลย แม่น แม่น อย่าลืมว่าใส่ไม้เด้อ ติดไม้
คือบ่ย่างว่าซั่น
หลานก็กินอยู่บ่ กินหมูกินบ่
ว่าสิเบิด เพิ่นลังมาเรื่อย น้ำใจ น้ำใจ ศรัทธาของญาติโยมเพิ่น เดี๋ยวก็
กินไปหาอีแม่ เฮ้ย มาขึ้นมา
เจริญพร
สองนิ้ว
มันควรยืน
ย่านผ้าหลุดกันนี่ เดี๋ยวบ่ได้รัดเข็มขัด โอ้ ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เว้าความจริง ฮะ คน เอ้า มาถ่ายคนสวยอีกแล้วล่ะพี่น้องจ๋า คนสวยนั่งใส่ได้แถวนี้แหละ เอาสาวคู่นี้ก็เหลียวมาเบิ่งจักบาทแน่ ตักบาตรเทโว
โอ้ย แม่นเอาลิงไป
หันมาแน่
จะมันหาอะไรเอาแต่ลิงไป
เป็นหยังจังว่าลิงจังซั่น
แต่ลิงตัวน้องมันเหี่ยว
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นลิง
ก็เป็นลิง
ผู้สวยก็เนาะ โอ้ เฒ่าปานนี้หาไสได้เนาะ หน้าตาส่ำนี่ 80 กว่าพุ้นเด้อ สิว่าซั่นสิเด้อ มันก็สำคัญในอันศาสนาพุทธคักๆ ก็สิบ่ให้ถ่ายเนาะ บ่นว่าบ่ให้ถ่ายดอกว่า เพิ่นก็บ่ได้ห้ามดอก ผู้ข้าอยากอายเอง ย้านผ้าหลุดก็ปานนั้น เอาก็แม่นตั๊ว บ่ได้รัดเข็มขัดเด้น่ะ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ คุณพระคุณเจ้า
ใส่เข็มขัด
ก็ได้ อ่ะ ก็จังว่า นั่นเห็นบ่ เพิ่นนะโมตัสสะล่ะ เอาย่างจักหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อ คุณพระคุณเจ้าก็ได้ แม่ออกแม่ตุนหลายๆ เพิ่นอยากให้ถ่าย ถ่ายแหน่ ถ่ายแหน่ว่าซั่น ก็เลยถ่ายซั่นดอก จ้า <laughs> ผู้ใหญ่บ้านมานั่งจอดกอดที่พี่บาดพี่น้อง <laughs> มีแต่ผู้สวยๆ เด้มื้อนี้พี่น้องจ๋า <laughs> ส่งไปหาแม่ออกนำเพิ่น <laughs> เพิ่นแต่งพาข้าวพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> สวยบ่สวยก็ถ่ายเบิดล่ะ สวยเบิดล่ะนำหมู่นี่ บ่มีว่าบ่สวย เนาะ สาวแว่นก็สวยกัน <laughs> โอ้ย เบิ่งหลานน้อยข่อยก่อน โอ้ย นอนลอยสวยหลานน้อยก็ได้ <laughs> โอ้ย ที่ตูนแม่ครูนี่ก็เหลียวเห็นแฟนเพิ่นก็ได้ <laughs> เคยมาเนาะ ที่ตูนชาติ นั่นเดียว คนสวยรู้จักคือหยังนี่ตัว นั่น เห็นบ่ ตัวยงตัวนี้ หัวอักๆ อยู่ ย่างไปมันย้อนในเวลาออกเนาะ แต่ว่าคันเฮาถ่ายซี่น่ะ นั่นอยู่
พระมารดายังอยู่ชั้นดุสิต
ม่วนบ่พี่น้องจ๋า
ขอพรพระมารดา
เอา ร้านไฟสมบัติมันกูลงฮอดมึงไปนะ
ที่เมืองอินทาชั้นดาวดึงส์
โอ้ย อย่าแค้นน้ำลายเด้อแม่ออกเอ้ย เฮ็ดนำบ่เป็นเด้
เดือนไม่ขาดพระองค์อยู่ร่วมกัน
โอ้ย หลงเลย ย่าแม่ข่อย
90 วันพอดีเป็นที่ภาวนา ออกพรรษาแล้วนะพระเจ้าข้า ถึงวันเวลาจะทำบุญร่วมกัน
นั่นแล้ว
พระองค์ลงมาจากสวรรค์ เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้โอ พระองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศอยู่ใน
ไม่ตั้งใส่หน้าแม่ออก
พระองค์ขึ้นไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วย
บ่กลับเรียนมาหาหน้าเจ้าของ
อภิธรรมชักนำมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยการแสดงธรรมอภิธรรมคัมภีร์
เขาใส่เสียงผู้สาวร้องอันนี้นะ
ด้วยความ
เสียงสั่นแต่น้อยแม่กู
องค์พระบาทพญาองค์โลกโลกโลกา มองเห็นพระจำน
แต่ว่าเฒ่านี้เราได้หนังสือตาก็ดีเนาะ
สวย
เฒ่าอยู่ตาก็ดี
เหมือนปางพระองค์ ยังคารวะหากวันนี้ให้สมหวัง พระองค์เทศน์ให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ดีจังหนาเป็นวันพระองค์เกิด แสนล้ำเลิศที่เราได้
คนไทยเขาก็ฟังออกได้บาดเนี่ย
ปัญจวัคคีย์นั่นเป็นหลักฐาน ให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร กุศลใดที่พวกเราได้พึ่ง จำคำนึง
สูงก็ได้เห็นพระพุทธนำกันเนาะ
เป็นคนรวยก็ยังรวยนักหนา
ลืมหอดกล้องเอาใส่ ลืมหอดไมค์ ไมค์ก็อยู่ในนี่เด้ ลืม เอาแม่นหยังบัด คือดัง คือบ่แม่นกล้อง โอ้ คือบ่แม่นอันกล้อง คือดังปัง คือบ่โป่งแน่ ดิ
ว่ามันสิบ่หอดกล้อง
ย่างไกลมันแหม บ่ได้อยู่
พ่อใหญ่เหลือง
ไปก่อน
เอาแต่เงินบาท
กับดอกไม้ เพิ่นว่าจังได๋ว่าหั่น เพิ่นว่าต่ำกว่า 2 บาท บ่ให้ต่ำกว่า 2 บาท
เอา เพิ่นกิน
ว่าบาทหนึ่งก็ได้ แต่ว่าแม่นเงินก็ใช้ละบ่ แม่นว่าไว้ต่ำกว่า 2 บาท
พระสงฆ์ไปนำก้นรอบสอง พระอุไลให้รอบซะก่อน
คนนั้นดิ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว ดีเลยตัวนี้ 2 บาท เหรียญสอง ว่าไปเอานั่นนี่แก้ว ใส่อยู่บ่ ใส่ได้อยู่บ่
ใส่
ตั้งไว้มาแล้วประหยัดไป
ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัล สีเส ปฐวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง โต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
วางลงเลยลูก วางลง เบาได้จริง จ้า ลงบาด นกบ่เมื่อยตัวนี้ นกบ่จักเมื่อย
ข้าหัวมึน ข้าหัวมึนก็เลยบ่เมื่อย
ดีคัก
ย่านเงินเหียนดิ ก็เลยกำไว้ก่อน
ผ้ามาลัยใกล้สิสุดแล้ว พระสงฆ์ก็เตรียมตัวต่อถึงประมาณ
เพิ่น
เฮ็ดบ่
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดองค์ใหญ่เด้
เพิ่นใกล้สิลง
น้อย
เสด็จขึ้นกลับสวรรค์แล้ว ผ้ามาลัย
มันบ่ยากเด้
เพิ่นมาบิณฑบาตโปรดสัตว์แล้วเพิ่นก็สิกลับพุ้นแล้ว ชั้นดาวดึงส์เพิ่นละบาดนี้ หมดแล้วบาดนี้ ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าต่อที่สวรรค์ โอ้ ปีหน้า ปีหน้าพระอุไรดิชวนหมู่มาหลายองค์อยู่เด้นี่ กันแนวนี่ สิเป็นพระอุไรนำอยู่ดอกปีหน้า โอ้ย มีอยู่ชุดขาวก็ได้ ปีหน้าพระอุไรสิมีหมู่มาหลายองค์อยู่ ซักผ้าซักโลกไปเพิ่นก่อนบัด
บ่ได้เอามาดอกไม้มื้ออื่นบ่ได้เอามา คันบ่มีก็สิบ่ไปทางข้าง ก็มีเด้ ได้อยู่เด้
ได้อยู่เจ้า
คือดอกไม้ก็ช่าง แต่ว่า
แม่น บ้านมันหลายนี่ บ้านนี้บุญกฐินเด้อ คนละ 200
โอ้ย แม่น
บ่ทันได้ได้มื้อดอก เพิ่นบ่ทันได้หามื้อเนาะ
หาไว้ไว้หา
บ่ยากดอก เพิ่นได้เว้า
นอกว่านี่หมู่บ้านนี่
ลงมติกันแล้วมันก็บ่ยาก
โอ้ จะเป็นพูดกันเนาะ
เงินก่อนหมู่แม่นบ่
เออ
เดี๋ยว
พระยังโอ้คนเนาะ ใส่องค์ละ 2 สามองค์ เก่งๆ เนาะ แม่ไทย เออ ไปเบิ่งมา
ใส่บาตร เพิ่นอยากใส่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เออ
เป็นตาได้บุญไว้หมอนี่
ว่าใส่บาตร ใส่เจ้า
ได้เงินแล้วไปไกลๆ ว่า
ว้ากฐินกลับมาคือเก่า
จะไปลำไปเลยเด้อ
พยายามไม่ออกทางคุณซื่อ
อย่าไปลำไปเรื่อยเด้อ กลับขึ้นมาว่า
มาเด้อ
คันบ่มาบ่ให้เด้บาด
เป็นไง เดิมๆ เด้เนี่ย ง่ายๆ
ไปบ่มาบ่ให้
ยากเด้
เฮาให้แล้ว
บาททุกสตางค์เก็บไปใส่มีค่าเด้อ
ได้ละบักหลาใส่อีกแล้วบ่ โอ้ เพิ่นมาอีก
แล้ว
ยกไปเออ นั่งลงบาตร บัดนี้ก็เอาใส่อันนี้ อาหารแห้ง เอามาเงินมันก็เฮ็ดไว้ส่ำนั้น ส่ำนั้น เออ บักหลานี่ใส่ของใส่
กำลังใส่บาตรพี่น้องจ้า กำลังใส่บาตร
ใส่
ผู้ข้าก็ลืมเว้าตัว วานบ่ได้ถ่าย ลืมข่าว ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เป็นสะลึมสะลือ ม่วน กำลังม่วนอยู่ ตื่นเต้น <laughs> ออนซอนแหม งาม
โอ้ รอเอา ยาม
ไปจะมาอีกรอบ รอบสามรอบ
รอบนี้ก็นี่นะ รอบข้าวสารอาหาร
สามรอบพี่น้องจ๋า
สิได้ตัก
ตามระเบียบของเพิ่นเคยเฮ็ดมา
ใส่จ้ะ
ใส่เงินก่อน บัดนี้ก็ใส่ขนมเนาะ กับข้าว
เออ ตักข้าวนะ
ใส่ขนมกับข้าวสารเนาะ
องค์สุดท้ายมันก็สิเทลง
รับหนักแม่นบ่องค์สุดท้าย
ไปบอกว่ามีถุง
เรียน
บ่ได้ซื้อ บ่ได้เอาถุงมานำ ยามมาไปรูดของแม่ มันสิได้เอาอยู่บ่ ถุงน้อยๆ
ซื้อมาประจำ บ่ไปเอานำข่อยบ่มี
บ่มี
ไปซื้อมาเป็นแพ็ค
ว่าสิให้ใส่ข้าวสาร
สามแพ็คก็ซื้อมาน่ะ ถุงอันหิ้วกับถุงอันร้อน เอามาไว้ประจำ เพราะว่ายามใส่บาตรสำบาย ได้ ได้ โอ้ มันเอาไว้ใส่เงิน
เอาไว้ใส่เงินว่า
ย่างบ่ไหว ย่าง
เจ็บขา สิไปฉีดอีกนะ
แทนหลวงพ่อ
หลวงพ่อเพิ่นย่างบ่ไหว เพิ่นปวดขา เพิ่นปวดเท้า เท้าบวมก็ เท้าเพิ่นบวม
ย่างเดียวเดียวเพิ่นก็เมื่อย
โอ้ย เมื่อยแล้ว เพิ่นเจ็บ
เอา
ย่างบ่ไหว
ปวด เลือดปวดหยังเลยตัวนั้น
ให้พระอุไร
แดงจึ้งเลย เออ เออ จังซั่นแหม
แม่นบ่
คิดว่า
ทำอะไร
พระมาลัยย่างแคน เออ ดีตัวละวะ
ย่างแคนเนาะ ขาละบ่
ถึง
แล้วบ่ขึ้นแล้วย่างอ้อมผม ย่างอ้อม
ไปมาไปก่อนนะ
อ้อมสามรอบ
เขาจูดกัน
เขาบ่จูด
เออ ใครอยู่บ่ย่างเขาจูดข่อย
บ่ เพิ่นบ่ให้มาจูด อย่ามาจูดใกล้เด้อ
เออ ใครอยู่เพิ่นบ่จัก บ่จัก จริงบ่เกี่ยวขาดมาหลายแนว
โอ้ บักหลาเตรียมท่าไว้ มันจะเป็น โอ้ เลี้ยงทำบุญ มันปวดเลย เอาหน่อยคนมัน มัน
ทำอะไรมันบ่ได้ใส่ บ่ได้เอามันสี่อันเลย
กะสี่แล้วก็เฮ็ดสี่
บ่ได้ใส่
เฮ็ดสาม
ใส่มา
ยังบ่ได้ใส่เข้ามา
เนี่ย
บ่แม่
ใส่องค์สุดท้ายก็ได้ ใส่ผ้ามาลัย นี่มันใส่ให้เพิ่นสองชุด
มาที่องค์ก็เตรียมที่
แม่นเตรียมที่คือกัน บ่ไปหาสอบมาใส่ไว้เนาะ สอบน่ะเต็มที่ก็สิได้ บ่มีสอบใส่ก็เต็มหม้อคือเก่า
วัดนั่นเด้ สอบมาใส่ตัว เต็มที่
มันสิบ่พอดีล่ะ